เอ้า วิวาห์ยืม ฮิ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 เอ้า ฮิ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 อ่ะแหลมอาร์สยามจัดไป ฮิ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 
โคถังกระมังสอนถ้วยซ้ำน้ำมาก่อนเทิงมีดเขียงเทิงโต๊ะเทิงเต็นท์แล้วก็เทิงเตียงเครื่องเสียงเครื่องไฟใช้ในงานเทิงเดินหน้าบานก็พ้องกันเจ้าก็ยืมจัดงานวันวิวาห์บ่พ่อยังขอน้ำบาบาคือโพชลาหนอคนเฮา ไม่อยากแค่ผู้สาวยืมหน้าบ้านเฮา ยืมเครื่องไฟเฮา อย่าหัวใจคักแน่มาโพดแท่นนงเยา งานแต่งงานนี่ของงานนอกเขาของเครื่องใส่แล้วเขาบ้านอายเทั้งพริกเขาขัวหัวขี้ไข่น้ำคงน้ำแข็งแล้วก็ยืมเฮาเตากงเตาแก๊สละขนเอาหอดไข่ให้เราใส่ผ้าขวัญเห็ดมันลงไปให้ลูเนื้อนวลแนวใดไม่สมวนเฮ็ดลงไป ผู้เดียวเกรงใจอายสำเนียไอ้บ่ตาย ยี่ไก่หมักวายอย่าปล่อยเหงาซอกมอก อยากได้บอกสิจ้าภาย คู่ถังกระมังซอนคืนนี้เขาที่ตอนจะเข้าหอก็ได้นอนกอดนางใจล้างหม้อเก็บเต็นท์เก็บเตียงและเครื่องไฟล้างถ้วยล้างเขียงกองบักใหญ่พระนำว่าฮักอายตัวคักเนาะอกอายดังปอ นางแข่นจ้อรอไอพ่ออยากตายพระนำว่าฮักอายที่แต่กระหลอกใส สรุปผลสุดท้ายไอเป็นมาหัวเนา มานั่งเฝ้าเขาของ
เอาขอเสียงคนโสดและบริสุทธิ์หน่อยเลย
เฮ้ย ฮิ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 เฮ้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  คู่ถังกระมังซ้อนคืนนี้เขาที่ตอนจะเข้าหอก็ได้นอนกอดนางใจล้างหม้อเก็บเต็นท์เก็บเตียงและเครื่องไฟล้างถ้วยล้างเขียงกองบักใหญ่พระนำว่าฮักอายตัวคักนอ อกอายดังปอ นางแข่นจอรอไอ้พ่ออยากตายพระนำว่าฮักอายที่เธอกระหลอกใส สรุปผลสุดท้ายไอ้เป็นม้าหัวเนา มานั่งเป่าเขาของ ฮึ เฮ้
ฮิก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  ฮิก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 
อ้า ฮันนี่ยืมน้องบ่ต้องเกรงใจขาดแนวใดสิ่งไหมสินมีเพื่อนของพี่ให้เจ้าบอกมาไอ้สิหาจัดให้คู่ยางคู่ยางคู่ยางบ่ว่าถังกะละมังถ้วยซ้อนของสตอนรับแขกเจ้าบ่าวบ่ว่าเราโซดาปาปิงให้ถึงคิงในงานวันแต่งวันแต่งวันแต่งให้แก้มแดงหน้าบ้านโวโวงั้นนี่พี่โตที่หน้าบ้านพี่มีอีกละเทิงฝ่ายผูกแขกแก้มแบนๆสิยืมอีกไหมเทิงขึ้นไว้และยืมด้วยบ่เธอยืมละเธอยืมยืมโลดเธอยืมละเธอยืมยืมโลดเธอ เสียงสวดๆเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องบ้านผมเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์นะครับบ้านสาวเอ ตำบลหินเหล็กไฟนะครับเมื่อก่อนจะเป็นระกะแหลมอาสยามนะครับตอนนี้เหลือแต่แหลมผู้เดียว ละบ่มา อันไหนก็ โนนเจริญกันมาเอาโนนเจริญอยู่ทางไหนก็บอกกันเอาเองเราเด้อนะ อาจารย์ครับจะ ไปใส่เบิด เอาอาจารย์มาให้ผมแน่เอ้ย เฮ้ยงานซอยผมสิร้องหลายๆ งานจ้างข่อยบ่ร้อง อ่ะดีใจนะครับเดี๋ยวจะได้กับฝากแหลมอาสยามไม่แน่เพลงใหม่ล่าสุดนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับกู13นะครับเข้าไปดูที่ YouTube ได้นะครับ แดนดินถิ่นปราสาทประกาศให้โลกรู้ไว้แดนดินถิ่นภูเขาไฟความภูมิใจคือเรื่องกีฬานะครับ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับลง YouTube ไปแล้วเพลงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับกู13นะครับก็มีแต่กู12อันนี้กู13เสร็จไปแล้วแล้วก็ เลมเลเลมเลเลมเลนี่แน่นี่แน่นี่แน่นะครับไปเบิ่งได้ที่ YouTube อย่างเดียว ว่าไม่ไงขึ้นนั่งเทียงเลย
นะครับจะเป็นพระแล้วพรุ่งนี้นะครับยังไงสายดนตรีครับยังเจอกันอีกยาวไกลนะครับจะได้กับฝากแหลมอาสยามไอเนนะครับเจ้าของผลงานซิงเกิลล่าสุดนะครับเลมเลนะครับแล้วก็เพลงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับของป๋าเนวินนะครับจะได้กลับไปเบิ่งในที่ YouTube นะครับ Google แหลมอาสยามครับเพลงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับกู13เนวินกู12ของผมเป็นเพลงกู13ยังไงก็ฝากให้เป็นกำลังแรงใจให้กันแล้วกันเด็กบุรีรัมย์เด็กหน่อยบุรีรัมย์นะครับอ่ะจะได้ก็มีความสุขครับจากใจแหลมอาสยามนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ